อาพี่น้องนี่อ่ะาพสบายดีเนาะทานผู้ชมแล้วก็ทานผู้เบิ้งื้อนี้ก็บพบคอยอีกบ้านบาบนนกแชนแนลเนาะื้นนี้มาอยู่ในป้าในดงพี่น้องเลยมีภารกิจคือ oh, <no. S 2> ค่อยมาเอามิมพี่น้องเลยอุปกรณ์เอามิมเนาะนีะ่ถุงเมอกไก ตัดเานาะแล้วก็อันนี้การการย้ำมันตอดพี่น้องเลยแล้วก็ผาเนาะโอ้ยุ่งกับกินเนาะเบิงหางมีมเลยพี่น้องเลยเห็นแล้วหางมักงใหญ่เลยจักสีได้น้ำมันน่อยหลายเนาะว่ามันฉิดว่ามันฉิดตอดค่อยบรือบตอดมัน,มนลุนมาเบิงน้อค่อยเด้อพี่น้องเด้อเอาอุปกรณ์ป้องกันมาทั้นี้ อาจจะปวดตอกเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งทางมิมพี่น้องเบิ่งทางบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยป่าไผ่พี่น้องเห็นบอกกูทางใหญ่เลยพี่น้องเลยเดี๋ยวค่อยขออนุญาตทางประหกก่อนพี่น้องเลยทางป่าไผ่นี่ก่อน แล้วแหละพี่น้องเอยเอามาเตรียมอุปกรณ์เนาะป้องกันตัวเองถุงมือนี่ถุงมือนี่มีข่างเดียวพี่น้องเอ้ยอล็อตปล็อตมานี้นี่แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะก็แบบนี้อีกเนี่

ออกมาพี่น้องเนี่ยเสียดายมันหางก่อนพี่น้องเอ้ยหุ่นหลังมือแดงเลยเป็นซิปแม่มันหุ่มใส่ตอดหูพิษสองยข้อพิษสองอีกเราส่งคาดนี่ครับชมเนี่ยพี่น้องมันงาเนาะจะตุ่มทั้งบดโผล่า เรื่องนี้พรับถงมือกับเบอยู่พี่น้องเลยมันห่วงขนาดกับ่อยหางพี่น้องเอย้ยเสียแต่แบบย้อนแต่ค่อยมันมีมตอ้อนมันบวดเจ็บแล้วก็บอกไข้อีกพี่น้องเลยคัยนว่าผู้อื่นละสัมเนละปะ๊าตูบบัลลังน,นี่ก็แดงน้อยนึงพี่น้องเลย ตอนนี้เลือดออกเลย